รีโวสองจุดแปดครับ อันนี้เป็นตอนเดียว four wheel สี่คูณสี่ ส่งงานครับช่างบ๋อเพลาลอย เพลาลอยตัดต่อเฟืองท้ายเดิมแปลงใช้เบรกเดิมของรถ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เบรกเดิมครับ นี่กระทะขอบสิบห้ากว้างแปดนิ้ว เพลายาวประมาณสามสิบสามนิ้วครับ เอาข้างไม่ตัดต่อ สี่คูณสี่ diff lock นะครับล้นพอๆกับล้อหน้า สะเพาหัวยาวน็อตใหญ่ครับเสียบต่อตัดต่อเฟืองท้ายเดิม ตามบนตามราก นี่แหละลูกค้าเติมมาเองครับ เดี๋ยวลูกค้าไปใส่ดำ ใส่กล่อง แล้วก็ใส่ตัวเดียวกัน เป็นตัวตัวโฟวินครับใช้แหนบลงล่าง เสร็จเรียบร้อย ชกหลักชกไฟของลูกค้าเอง คนพอๆกับล้อหน้าครับ เสร็จเรียบร้อย หรือว่าสี่คูณสี่